พร ขอพรหลวงปู่ใหญ่ซับสูง ขอพรหลวงพ่อพระพุทธรูป หลวงปู่ใหญ่ เราเลยว่าขอเทวดาหน่อยมา อยู่น้ำเขาเด้อว่าซั่น ผู้ชาย <laughs> ว่าผู้ชายก่อนเด้อ
รอเหมาเหมาตัวนี้นะคะพี่บอย
เจ้าของมาวัดนี่ก็เห็นเจ้าอาวาสผู้นี้เลยบ่ตะไดเลยบ่ ตาหน่อยๆนะ
ทำ
ก็เห็นหลวงปู่เจ้าอาวาสองค์นี้ เอามาสร้างวัด
พี่นิ่มกำลังไปเติมดู200ไปเมียอยู่ใน TikTok กับเพจอันไหนมันเหรียญมันแพงกว่ากัน ขอบคุณค่ะ อร่อยจนหยุดไม่ได้ พี่สุภัตตาขอบคุณค่ะ คิดถึง ไม่ได้ดูนอนไม่หลับเลยเนาะ ตั้งแต่พี่น้องกับทา เมื่อวานเมื่อก่อนเนี่ยโอ้ยบ่ได้คิดว่าสิมาปัวกันปานนี้เด้พี่น้อง จริงๆก็ตั้งใจจะมาไลฟ์กันทุกวันแหละไลฟ์พูดคุยกันอะไรเงี้ยยังคุยกันเลยว่า อย่างเมื่อวาน MV ออกใช่ไหมว่าจะไลฟ์นะอะไรเงี้ยแต่มันแบบ
มันบ่ยังมันเอาหยังบ่ได้เลย
มัน เอาอย่างบ่ได้เลยคือมันแย่มากจนเราก็ไม่กล้าที่จะออกมาไลฟ์เพราะว่าก็กลัวคนไม่ไปดูงานเนาะกลัวคนตกใจว่าเอาไม่สบายจะไป admit จะไปหาหมออะไรเงี้ยเราก็กลัวคนตกใจเราก็เลย ไม่เป็นไรเราก็เงียบดีกว่าอะไรเงี้ยเราก็ มาแก้ไข สคริปต์มาดูอาการว่าเป็นยังไง มันก็หนักจริงๆหนักตั้งแต่บ่ายเลยหนูก็นอนอย่างเดียว